การนวดด้วย baby oil ไม่เพียงบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นแต่ยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตและส่งเสริมพัฒนาการของกล้ามเนื้อลูกน้อย ขอแนะนำ pappu baby oil มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์เพื่อสุขภาพผิวที่ชุ่มชื้นไม่คันและระคายด้วยการหยด baby oil ลงบนฝ่ามือถูมือเบาๆแล้วเริ่มนวดแขนขาของทารกเบาๆในลักษณะจากปลายเข้าหาลำตัวหรือนวดท้องลูกน้อยเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกาเบาๆการนวดแบบนี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตและส่งเสริมพัฒนาการของกล้ามเนื้อลูกน้อยเนื้อออยซึมซาบเร็วไม่เหนอะหนะช่วยให้ผิวลูกน้อยนุ่มชุ่มชื่นไม่คันไม่ระคายเคืองข้อควรระวังใช้ภายนอกเท่านั้นหลีกเลี่ยงการใช้ใกล้ดวงตาไม่ควรใช้กับแผลเปิดหรือผิวหนังที่มีการระคายเคืองเก็บให้พ้นมือเด็กครบครันด้วยคุณสมบัติที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยสั่งซื้อได้เลยที่นี่ ค้นพบสินค้าอื่นๆอีกมากมายเพิ่มเติมได้ที่นี่หรือลิงก์ใต้ description ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเรา